คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางการคำนวณ ตัวเลขจากสถิติหวยที่ออก ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามแนวทางต่อไป ครับผม สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนๆช่อง แนวทางเลขเด็ดนะครับผม ครับวันนี้แอดก็นำแนวทางของหวยฮานอยนะครับ มาแบ่งปันอัปเดตกันนะครับ นอยปกติ นอยพิเศษ นอย VIP นะครับ ของ เจ๊ฟองเบียร์นะครับ เจ๊ฟองเบียร์ประจำงวดวันที่ 14 นะครับ มิถุนายน 2565 นะครับผม ก็ได้ปล่อยแนวทางกันออกมาแล้ว นะครับเพื่อนๆ ก็ได้ให้แนวทางกันมาที่ วิ่ง 4 นะครับผม วิ่ง 4 ก็จะมี 41 นะครับ 47 แล้วก็ 46 นะครับ เลขรูดนะครับ รูด 8 ให้กันมาที่รูด 8 นะครับผม 83 86 84 นะครับ เม็ดเดียวชุด 3 ตัวนะครับ ให้มาที่ 574 นะครับ 74 57 นะครับ ครับสำหรับแนวทางของ ฮานอยปกติฮานอยพิเศษฮานอย VIP นะครับ ของสำนักเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ประจำงวดวันที่ 14 มิถุนายน 2565 นะครับผม ก็ได้ปล่อยแนวทางกันออกมาแล้วนะครับ ก็จะมี วิ่งนะครับ ให้มาที่วิ่ง 4 4 1 4 7 4 6นะครับ41กับ47นะครับ ชุดจะเป็นชุดเด่น แล้วก็ให้ รูดนะครับ เจ๊ฟองเบียร์ให้รูด8มา83 86 84นะครับ ชุดเด่น อันนี้จะเป็นชุดกันนะครับ84ชุดกัน เม็ดเดียวเจ๊ฟองเบียร์ให้มาที่ชุด3ตัว574นะครับผม แล้วก็74 57เน้นนะครับ2ตัวนี้ เน้นครับสำหรับแนวทางฮานอยปกตินะครับฮานอยพิเศษฮานอย VIP ของเจ๊ฟองเบียร์นะครับประจำงวดวันที่14มิถุนายน2565นะครับ ให้กันมาที่เลขวิ่งวิ่ง4รูด8เม็ดเดียวชุด3ตัว7 5 7 4นะครับแล้วก็7 4 5 7นะครับ ครับสำหรับแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์นะครับก็ได้ให้แนวทางมาเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรับข่าวสารนะครับแอดมินอัปเดต แนวทางทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวฮานอยนะครับหรือรัฐบาลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับมีโชครับโชคกันทุกคนนะครับ แอดมินขอตัวลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมแนวทางต่อไป